เจริญพร วันนี้มีคุณโยมท่านหนึ่งถามมาว่า กราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ หนูมีเรื่องทุกข์ใจมากคือ เมื่อ 4-5 ปีก่อน หนูเคยทำแท้งด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ เวลานี้หนูรู้สึกผิดมากค่ะ มันเป็นความผิดที่ลบไม่หายไปจากใจ มีอะไรที่จะช่วยให้หนูได้เบาใจลงบ้างไหมคะ แล้วเด็กคนนั้นเขาจะได้ไปเกิดใหม่หรือยังคะ คุณโยม หลักปฏิบัตินะคือว่า อดีตที่ผิดพลาดนะลืมให้หมด อย่าไปนึกถึงมัน ไปนึกถึงก็เหมือนไปคุ้ยขึ้นมา ไปรื้อฟื้นขึ้นมา ตะกอนจะนอนก้นเราไปกวนขึ้นมามันก็ขุ่นอีกเนี่ย พอยิ่งขุ่นยิ่งนึกถึงมากครั้ง บาปก็ยิ่งเพิ่มขึ้นนะ การไปนึกถึงมันก็เป็นมโนกรรมอย่างหนึ่งนั่นเอง ไปคิดเรื่องไม่ดี ใจไม่สบาย ใจเศร้าหมอง บาปมันก็เพิ่มขึ้น งั้นเราเองลืมอย่าไปนึกถึง แต่ไม่นึกถึงแล้วไม่ใช่ว่าบาปที่เคยทำไว้มันจะหายไปนะ แค่ไม่เพิ่มบาปใหม่เท่านั้นเอง ไม่ไปซ้ำเติม แต่บาปที่ทำไว้ยังคงอยู่ จะแก้อย่างไร ต้องแก้ด้วยการตั้งใจทำบุญ ทั้งให้ทาน รักษาศีล สวดมนต์นั่งสมาธิอย่างจริงจังเต็มที่เลย และอุทิศส่วนกุศลนี้ให้กับลูกเราที่ต้องเสียไปเนี่ย อย่างนี้ก็พอจะผ่อนหนักเป็นเบาได้ และเขาเองเมื่อบุญกุศลถึงจุดเข้าเนี่ย เขาก็จะได้ไปเกิดในภพภูมิที่ดีตามที่เขาปรารถนาเจริญพร